เฮ้ยด <cin stereotype> ีว <Fine. S 2> <Di> ิงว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 งไอ้เพื่อ

เอมาด่าโอ,อ,อ,อ้ยโง่หม,มอนมึงการลงก็ได้เอ้ยได้คอน,น,นตินบลล่าเียวเงาะคอนเินได้เขีก็เขาเรียกว่าภาระของทีมวิธีสร้างภาระ <c oughs> ให้ทีมยังไงครับปัเดเบี้ยเล็พี่นั่งล้ำเข้ามาเหมืนกับล่นอยู่ bận tận đội tuyển việt nam bận tận đội tuyển việt nam bận tận đội tuyển việt nam bận tận đội bận ไม่ได้ไปไหนดีดีีเตตำแหน่งแคลริดะไ่ต้องออกอ๊อฟดแคลรซับอะไรนะแคลริดอะไรนะพี่เจ็บกับซับแคลรี่กับซับครับอ๋อเปนเลินแคลรอ่ะใช่เป็นแคลร่ด

ีขอคุเป็นฝ่ายเลือกแบลิงนีแบนตัวเองอ่ะบ้าเลยผมไม่แคดดิ้งทีมตองข้าเป็นฝ่าเลือกเออแบอไม่เ ลินทนเอฮ้ยทินอยู่ไหนวะเดลินทนสวัสดีครับสวัสดีสมเน่ยเสวัสดีกัเจอะเคี้ยงกวนใรินไม่ออกกจริง่ะเพื่อนเพื่อนที่ก่จริงอะใช่ใช่ทีมขอาคุณเป็นฝ่ายเลือกกจ คิวเล่นมือเนาะมาจะไนะเล่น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 อือเล็นฟ้าไงฝากแล้คก็เป็นฟ้ามีอะไรอเออะไรนะ เราบุกติดกันไม่ได้แล้วเหลืออีกสิบวินาที Anh không xa lắm Sao không xa